นี่
ค่ะวันนี้เราก็สิมากินตำป่าเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเมนูกินเล่นเนาะค่ะมื้อนี้เนาะพริกกับกระเทียมนะคะลงไปแบบนี้น้ำตาลปี๊บ
ไม่ตรงดูเลยไม่ต้องไม่ต้อง
น้ำปลาร้าเนาะค่ะแซ่บๆนัวๆเลยแม่ค้าเฮ็ดเองบ่เนี่ย <laughs> น้ำมะขามนะคะเนาะอันนี้สูตรสาวสารคามนะคะนี่สารคามเป็นบ่เลย
จ้า
<laughs> ถ้าเฮ็ดฝีมือแซ่บอยู่เด้เห็นว่ากันเนาะมะนาวเปรี้ยวๆเนาะจ้ะน้องลงไปเนาะจะได้แบบว่ากลมกล่อมเนาะค่ะเนาะตามด้วยมะเขือเทศเพิ่มรสชาติเปรี้ยวๆจังหน่อยของแซ่บเนาะเอื้อยเนาะส้มตำนี่คันว่าส้มตำแถวอีสานนี่ของแซ่บเลยนะ <laughs> กินซุมื้อก็ได้นะ
กินได้บ่เบื่อ
<laughs> อยู่บ้านนี่กินซุมื้อก็ได้
อาหารหลัก อาหารหลักทางอีสานส้มตำ
ใส่ปูดองนะคะเนาะเมนูตำแซ่บๆตำป่าเนาะค่ะเนาะ
ตำ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
สูตรเดิมจากสาวสารคามเนาะค่ะมากินกับเอื้อยดูพอแล้ว
เครื่องอยู่ในนี้มีผักกระเฉดหมูยอผักดองหน่อไม้ขนมจีนเทมันลงไป
หมูยอนะคะ เออ สุดยอดนะคะยาวอะนะเนาะ
ยาวลงเลย
สีสันเนี่ยโหคักเลยค่ะเนี่ย
ตามข้อยุๆเบิ่งนะ
สีสันสูตรสาวสารคามนะคะเนาะ
แซ่บค่ะ น้ำดำๆน้ำปลาร้า
นัวๆนะอ่าอันนี้บ่ได้มากินนี่นะข้างหน้าจะสิมากินเนาะค่ะเนาะ <laughs> ครั้งนี้ไปกินห้องก่อนซื้อทุนมา
สวัสดีค่ะ เจอกับอลีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้อลีพามากินเมนูตำค่ะมื้อนี้อยากกินส้มๆเนาะค่ะเนาะส้มๆมื้อนี้เมนูอีหยังเนาะค่ะที่เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเมนูนี่ก็คือตำป่าเนาะค่ะใส่หมูยอเนาะค่ะเนาะว่ายังไงคือตำป่ารวมมิตรเนาะค่ะเนาะบ่แม่นรวมทะเลนะคะรวมมิตรมีผักมีหยังใส่หมากหลายเนาะค่ะแล้วก็มีผักกับก็สิมีทูนค่ะก้านทูนลำทูนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักบุ้งเนาะค่ะเนี่ยผักกาดกะหล่ำเนาะค่ะเนาะอลีไปซื้อทูนเพิ่นมาค่ะจะมากินกับตำตำป่าเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะ ก่อนสิกินก็ขาดบ่ได้คือเก่าแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเข้ามาเบิ่งเอ่อช่องไอรีกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะมันสิมีเป็นเป็นสีแดงๆเนาะค่ะเนาะให้กดติดตามช่องเนาะค่ะแล้วก็เฮาก็กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นสามอันก็คือกระดิ่งเนาะค่ะกระดิ่งอยู่ด้านบนค่ะให้เฮากดกระดิ่งเพราะว่ามันสิได้แจ้งเตือนเนาะค่ะคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งว่าไอรีกินอีหยังให้พี่น้องอ้างพี่น้องเอ่อเมนูอีหยังอ้างพี่น้องเนาะค่ะเนาะเว้ากลับไปกลับมาเนาะค่ะไอรีกันเนาะแล้วก็ไอรีก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะแล้วก็มาติดตามให้ไอรีเนาะคนใหม่เนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะมาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายแล้วค่ะบัดนี้มากินนำกันเนาะค่ะยาวนำกันนะคะมาน้องมิวกินเลยยาวๆค่ะน้องมิวนี่ก็เป็นมากแล้วค่ะทุกวันเนี่ยทูนค่ะคักดูค่ะบางคนมันจะมักใส่หวานเนาะค่ะเนาะแต่ตำแบบอีสานนี่สิบ่ค่อยหวานปานใดค่ะ
อืมสูตรนี้อร่อยอยู่
ทูนเนาะ
กับลาบปลานี่เหมาะเลยเนี่ย อืม
ไม่คันคอนะ
ปลาไม่คัน
แล้วมันกลายพันธุ์เลยค่ะเนาะปลูกใกล้ต้นบอนขมมาบอนคันผักบุ้งค่ะถั่วยังน่ะถั่วไข่นะ
เออใช่
เอามากินกับเป็นมะนอกค่ะพอแล้วเอามากินข้าวอาหารเดิมๆก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องบ่รู้ว่าสิไปหากินหยังเนาะค่ะเนาะในในเมืองค่ะก็เป็นซี่แหละตาหวานค่ะกินผักบุ้งตาหวานตาสวยสายตาดีอากาศร้อนหมดแล้วค่ะเริ่มร้อนแล้ว โอ้ตักข้าวมาหลายแต่น้องมิว มาเด้อค่ะมากินกัน เจ้าของมากิน
เอากิน
กินข้าวได้ไหมของคนท้องดิ ขักอยู่ค่ะกินกับทูนนี่ อยากกินตำป่าค่ะก็เลยแบบสั่งเป็นตำป่าดีกว่า ผักเกษตรค่ะ ไม่มียังกินค่ะก็เลยแบบนี้ซื้อไข่มาถุงหนึ่งค่ะถุงเหมือนใหญ่เหมือนตะวันนั่นเหรอคะ เมื่อวานนี่ค่ะเนาะ ได้กินถุงหนึ่งได้กินหลายมื้ออยู่ค่ะไข่ ถุงอะไรคะ
แปดสิบห้าบาท
เบอร์อะไรเบอร์สองป่ะ
เบอร์สอง
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน ตำป่าค่ะ สูตรสารคามค่ะเนี่ยสูตรเอ้ยสารคาม แม็กนั่นก็ไม่ค่อยมีเนาะ แม็กปิดจมูกอะ ยืมดูในท็อปไม่เห็นมีเลยอะ
ต้องถาม ในเซเว่นมีหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีหมด เห็นเขาบอกว่าขาดตลาดขาดตลาด หาแนวสิปิดปากปิดจมูกกับบ่มีค่ะ หายาก ไปขอในโรงพยาบาลได้ไหม <laughs> ไปขอโรงพยาบาลได้ไหมคะ ไปขออยู่โรงพยาบาลนะคะเนาะ
ขาดแคลนอยู่เหมือนกันมั้ง
เขาบอกว่ามีโรงงานไม่ใช่เหรอ นาฬิกาปลุก
อืม อ้วน
ค่ะค่ะ สุดยอดฝีมือ ฝีมือไอ้สุดยอด ค่ะค่ะ อยู่บ้านนี้หากินยากแล้วค่ะทูน ไม่ค่อยมีค่ะ
เขาไปแกงด้วยนะ แกงใส่ปลา
ปลาและปลาช่อนเหรอ
อืม
บามือมากินนะคะน้องมันสีแซ่บอยู่ค่ะ ถ้ากินแบบว่า เออติดต่อกันกับโบแซ่บนะคะเนาะ บาสักสองมือมือสองมือแซ่บอยู่ค่ะ มีน้ำไหม้บ่ค่ะ
คนฟังถามว่าบ้าคืออะไร
บาก็หมายถึงว่า ไม่ต้องกินทุกวันนะคะเนาะคือแบบ พรุ่งนี้อย่างเงี้ยหมายถึงว่าพรุ่งนี้มื้อรืนค่อยกินอย่างงี้ค่ะผัดไปอย่างเงี้ยค่ะ ผัดหนึ่งวันสองวันอย่างเงี้ย หนึ่งวันสองวัน ไม่อยากว่าไทยค่ะ ว่าบุถง ทูนค่ะ กลับไปเชียงใหม่อยู่บ้านน้องมิวก็มีจ้ะค่ะ บ้านพี่สาวน้องมิวค่ะ ทูนค่ะ เพิ่นปลูกไว้ ข้างๆบ้านหลังบ้านไม่ใช่ข้างๆหลังบ้านค่ะเนาะ
โอ้สมัยตอนเด็กๆนี่มีเยอะอ่ะเป็นกอเป็นกอเลย
ไม่ค่อยกินหรอก
ไม่ค่อยได้กิน เขาจะมากินกันแบบ มีลาบปลาอะไรเงี้ย
โอ้กินกับนะ
อืมกินกับลาบปลา
ฮ้อนค่ะฮ้อนไปแล้ว จะเห็นให้หัวยามเผ็ดๆน่ะ มันหัวมันบ่นั่น คักอยู่ค่ะ มันบ่เผ็ดหลายค่ะ เผ็ดพอดีก็โอเคแล้วค่ะ มันไหมคะ เกลี้ยงเอารอดแล้วค่ะมันฝีมือไอ้นี่ก็คือสุดยอดเลยถ้าผู้ใดมาผ่านมาพิษณุโลกเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาพิษณุโลก มาเส้นสุโขทัยเนาะค่ะเนาะ มาทางเส้นสุโขทัย ผ่านเส้นท่านมา ก็จะมีวัดคูหาเนาะค่ะเนาะ วัดคูหาอยู่ฝั่งทางซ้ายมือเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะเจอไฟแดง เจอไฟแดงกี่ไฟแดงนะ จนถึงวัดคูหา สามไฟแดง
เริ่มเริ่มต้นจากอะไรอ่ะ
เซ็นทรัล เริ่มจากเซ็นทรัลมาเนาะค่ะเนาะ
สองไฟแดง
สองไฟแดง ก็จะเห็นวัดคูหาใช่ไหม
ไฟแดงที่หนึ่งตรงบ้านคลองแล้วก็ตรงมาจะเป็นไฟแดงตรงวัดคูหา
อืม สองใช่ไหม
อืม
ไฟแดงอันที่สองนะคะ มันจะมีวัดอยู่อยู่ข้างทางค่ะ อยู่ฝั่งทางซ้าย ถ้าเห็นวัดปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นไฟแดงเลยค่ะ ตรงหน้าเฮา ให้เฮาเลี้ยวซ้ายเนาะค่ะ เลี้ยวซ้ายมาค่ายทหารเนาะค่ะ ทางเอาค่ายทหารเนาะค่ะเนาะ ขี่มาแป๊บหนึ่งก็จะเห็นโรงเรียนจ่านกร้องเนาะค่ะเนาะ จ่านกร้องมันจะอยู่ฝั่งทางขวามือเนาะค่ะเนาะ เป็นป้ายเหมือนง่ายสูงเนาะค่ะ จ่านกร้อง โรงเรียนจ่านกร้องเนาะค่ะเนาะ ขี่มาก็จะเห็นค่ายทหารยืนตรงเลยค่ะ ค่ายทหารก็จะมีท็อปมาร์กเนาะค่ะ อยู่ฝั่งทางขวา แล้วก็ร้านส้มตำที่รีถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดทรงผมสิน้อย
<laughs> มันเข้ากล้องเหรอ
เหมือนได้เขากล้องค่ะ ค่ะอยากแวะมากินเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปเที่ยวที่อื่น ไปเที่ยวแบบ อ่า เลย หรือว่าผ่านพิษณุโลกมาเนาะค่ะเนาะ เที่ยวเลย เที่ยวกับ เอ่อ เพชรบูรณ์เนี่ย ถ้าหิวข้าวหิวน้ำก็มากินอาหารอีสาน บ่ได้มากินอาหารอีสานก็มาร้านเอื้อยได้ค่ะ แต่ว่าเอื้อยเราบ่ บ่มีเมนู เอ่อ ก้อยดิบเนาะค่ะ บ่มีเมนูเนี่ย เมนูอื่นมีครบทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากมากินก็แวะมากินได้เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะ อาลีก็จะเป็นขาประจำเอื้อยตลอดเลยค่ะ ถ้าอยากกินซิอาลีก็จะไปสั่ง เอ่อ เอื้อยตลอดเวลาค่ะ จัดนู่นจัดนี่จัดได้หมดค่ะ เอื้อยนะ ถ้าขอ ขอแค่บอกแค่นั้นก็คือเขาจะจัดให้หมดเลยเนาะค่ะเนาะ อาลีก็สิอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ลาพี่น้องแล้วค่ะบัดนี้หมดแล้วค่ะบัดนี้กับข้าวหมด เอ้ยบ่แม่นตำบักหุ่งหมดเนาะค่ะเนาะ ตำปลาหมดแล้วค่ะ อาลีก็เว้าหลายพอแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญอาลีเนาะค่ะเนาะ ค่ะอาลีกะอิ่มนะคะอาลีกะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเข้ามาเบิ่งอาลีเนาะค่ะเนาะและให้กำลังใจอาลีเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกัน จนจบคลิปเนาะค่ะเนาะอาลีก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ อาลีก็บ่มีหยังหลายค่ะแบบขอบคุณหลายๆคนเก่าถึงคนใหม่เนาะค่ะเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปอาลี อาลีก็ลาละค่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเข้ามาเบิ่งอาลีก็อย่าลืมกดถูกใจช่องอาลีคนภูพานให้อาลีเด้อ อาลีลาละค่ะสวัสดีค่ะ